สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 1 ตุลาคม 2565 นะครับ ก็จะมาอัปเดตสถานการณ์แล้วก็ดูในส่วนของ NVDR ของนักทุนต่างประเทศนะครับ ว่าเข้ามาเก็งกำไรตัวไหนกันบ้าง ก่อนอื่นดูคลิปกันก่อนนะครับ
อันดับแรกกดมาที่สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัดเลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก 720p นะครับท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับกดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
เพื่อสร้างแรงบันดาลใจนะครับลุงตู่อยู่ต่อจะเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากที่เรารับชมคลิปกับขอบพระคุณคลิป Channel มีด้วยนะครับ เราก็คงทำใจกันได้นะครับ แต่ประเด็นก็คือนักทุนต่างประเทศหรือนักทุนชาวไทยนั้นจะเห็นเป็นอย่างไร ก็เมื่อเวลา 16:10 น.เซ็ตก็ปิดที่-2นะครับ จากเดิมที่บวกบวกเขียวเขียวบวกบวกดำดำไอ้บวกบวกแดงแดงนะครับเดี๋ยวดำเดี๋ยวแดงเดี๋ยวแดงเดี๋ยวเขียวเดี๋ยวแดงเดี๋ยวเขียวนะครับ สลับกันอยู่นะครับ สุดท้ายเมื่อลุงตู่อยู่ต่อก็เป็นสีแดงนะครับ ซึ่งก็เป็นสีแดงดัง ของดาวโจนส์หรือของ S&P นะครับ ก็เป็นไปตามปกตินะครับ ส่วนหลังจากที่ลุงตู่อยู่ต่อนะครับ ก็มีข่าวดีก็คือ US ดอลลาร์นะครับ สามารถอ่อนค่าลงไปนะครับทำให้เงินบาทไทยนั้นแข็งค่าขึ้นมาที่ 37.82 นะครับ <laughs> ก็เป็นข่าวดีนะครับ ทุกคนต้องมองบวกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เราก็จะไปดู NVDR ของนักทุนต่างประเทศซึ่งที่ดูที่ volume นะครับ เพราะว่า volume นั้นสำคัญนะครับ มาที่ตัวแรกนะครับ ตัว MORE นี้ก็คือว่าทำไมถึงนักลงทุนต่างประเทศนั้นให้ความสนใจอย่างสูงนะครับ ก็เข้ามาดูก็จะเห็นว่ามีลักษณะการพุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับ แล้วก็ ราคาเดินทางมาตั้งแต่ราคา 2.3 บาทขึ้นมาที่ 2.4 บาท ถือว่ารุนแรงทีเดียว ซึ่งเราก็จะเข้าไปดูนะครับว่า indicator นั้นบ่งบอกอะไรได้บ้างนะครับ ใส่ตัวแรกคือ Bollinger Band แล้วก็ใส่ตัวถัดมาก็คือ Linear Regression นะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะขาขึ้นนะครับนี่เป็น time frame day นะครับ ก็ มองเห็นว่าจังหวะนี้ก็คือจะมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป แต่ว่าประเด็นก็คือที่เรา รู้ๆกันอยู่นะครับ ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคายืนอยู่เหนือ ด้านบนของ linear regression มันก็จะค่อยๆ sideway down ลงมาที่ ราคาล่างสุด เพราะฉะนั้นจังหวะถัดไปของ MORE นี่ก็ MORE นี่ก็มีโอกาสที่จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราดู time frame week นะครับช่วยนะครับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะ time frame week ก็อยู่ด้านบนแล้วอยู่เหนือ linear regression พอดีนะครับ นั่นก็หมายว่ามีโอกาสที่จะ sideway down ลงมานะครับ sideway down ลงมาถึงจังหวะถัดมาคือบริเวณด้านล่าง เราก็จะบอกได้ว่าตัว MORE นี้ในอนาคตนั้นมีโอกาสที่จะกลับลงมาที่ราคา 2.15 บาท อันนี้คือในทางเทคนิคที่ดีนะครับ เราจะเห็นว่าเขายังยกสูงยก low ขึ้นยก high ทำ new high ใหม่นะครับ เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ถือว่าตัวนี้น่าสมควรที่เก็บไว้ใน favorite แต่ว่าในจังหวะถัดมานั้นอันใกล้นี้นะครับเขาจะค่อยๆ sideway down ลงมาที่ 2 บาทกว่าๆเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไปเจอจังหวะที่ราคาเขาลงมาเหลือ 2 บาทนะครับ ท่านก็รอให้เขาลงมาที่ต่ำสุดที่ 2.11 หรือ 2.15 นะครับ ค่อยเข้าซื้อทั้งหมดที่ตรงนั้นนะครับ นี่คือจังหวะมันจะเป็นไปดังธรรมชาตินะครับ ทุกคนครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าราคานะครับ เมื่อราคาเทียบกับเวลานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบของ linear regression ต่ำสุดสูงสุดนะครับเมื่อไรก็ตามที่มันลงมาต่ำสุดมันต้องขึ้นไปสูงสุด เมื่อไรก็ตามที่มันขึ้นสูงสุด มันก็จะลงมาต่ำสุด ฉะนั้นจังหวะนี้ก็คือขึ้นไปสูงสุดพอขึ้นมาสูงสุด เขาก็ต้อง sideway ต่ำลงมา เราก็แค่มารอรับที่จุดต่ำสุดล่างสุดตรงนี้ เพราะอะไรครับ เดี๋ยววันจันทร์นี้ขึ้นมานะครับ ก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ ก็จะไปว่าลุงตู่ไม่ได้นะครับ มันเป็นตามจังหวะของเขาเองนะครับ เป็นจังหวะของการขึ้นการลงของราคาที่เป็นไปตามปกติ เมื่อไหร่ก็ตามที่เข้ามาอยู่ในกรอบของ linear regression นะครับ ฉะนั้นตัวมอนี้ก็ถือว่าถึงจุดสูงสุดบริเวณนี้นะครับ แม้ว่ายังคงมี volume เข้าวันล่าสุด แต่ถามว่าวันจันทร์ราคาจะเป็นสีแดงค่อย sideway ลงมาด้านล่างครับ อันนี้ก็คือเรามาเตือนกันล่วงหน้านะครับถามว่าตอนนี้เราจะเก็งกำไรยังไงก็รออีกสักเดือนหนึ่งนะครับ ค่อยเข้าไป แล้วก็รอซื้อที่จังหวะเขาจะมาที่ 2 กว่าๆนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 2.74 แต่ว่าเรารอรับที่ 2.3.4 ก็ได้นะครับ นี่คือทิศทางการจะขึ้นจานลงของมอนะครับ ถัดมานะครับตัวที่ 2 ที่นักทุนต่างประเทศเข้ามอนี้นักทุนต่างประเทศเข้า 69 ล้านนะครับ ส่วน TRUE นั้นก็ volume เข้า 27 ล้าน เพราะอะไรครับ เพราะ TRUE นั้นมีข่าวดีนะครับกับ DTAC นะครับ แล้วถามว่าทำไมไม่เข้า DTAC บ้าง ก็ในเมื่อก็ดูราคาของ TRUE นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่แค่ 5 บาท ถ้าไปเข้า DTAC มัน 30 กว่าบาท 20 กว่าบาทก็แพงไปนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนนักลงทุนต่างประเทศก็มอบใจแล้วก็ตัดสินใจนะครับเข้า TRUE เป็นอันดับที่ 2 27 ล้านกว่า volume เราก็มาดูนะครับว่าจังหวะของ TRUE นั้น จังหวะถัดมาก็คือจะมีโอกาสที่จะค่อย sideway ขึ้นไปด้านบน ที่จะมาที่ราคาสูงสุดของ Linear Regression นี้ก็คือราคา 5.30 นะครับหรือราคา 5.2 ตอนนี้ราคาขึ้นมาแตะ 5 บาทนะครับ อย่างที่เราเคยเรียนให้ทราบในคลิปก่อนหน้านะครับสำหรับตัวนี้ถ้าท่านย้อนกลับไปดูนะครับว่าจะมีคลิปเกี่ยวกับ TRUE ของ Channel นี้บอกให้ท่านตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับว่าราคา TRUE ก็จะพุ่งค่อยๆพุ่งขึ้นไปนะครับเราก็มายืนยันกันตามจังหวะนี้นะครับราคาก็จะมาที่ 5.18 แล้วจังหวะนี้ถัดไปนี้ก็จะเป็นยังไงของ TRUE ถ้า TRUE ยังคงยืนอยู่และยังคงมีชีวิตอยู่นะครับ คือเขายังไม่ควบรวมกับ DTAC จังหวะถัดมาเขาก็จะค่อยๆ พุ่งขึ้นมาที่ราคา 6.4 บาท 6.4 นะครับ แต่ว่าถ้าเขาจะมาได้ที่ 6.4 ราคาเซ็ตจะต้องบวกขึ้นมาด้วยนะครับ ตอนนี้เซ็ตอยู่ที่ประมาณ1,600ใช่ไหมครับ1,500 1,590 นะครับ เซ็ตที่มาตรงนี้ก็ต้องประมาณ 1,800 1,800 หรือ 1,800 1,900 นะครับ ในประมาณสิ้นปีนี้นะครับ ราคาของ True ก็จะมาที่ 6.40 บาท เพราะฉะนั้นท่านที่เป็นนักเก็งกำไรท่านก็พิจารณาดูนะครับ แล้วก็แต่ท่านจะพิจารณาดูว่าท่านจะเข้าที่ตอนนี้หรือเปล่า หรือท่านถามว่า เข้าช้าไปหรือเปล่าก็ช้าไปเล็กน้อยนะครับ เพราะว่า TRUE เขาเริ่มสตาร์ทขึ้นมานะครับ จังหวะ TRUE เขาเริ่มสตาร์ทขึ้นมา แล้วเสร็จแล้วท่านรอเข้าอีกได้อีกตอนไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวันจันทร์วันอาทิตย์อาทิตย์หน้านี้ก็จะอยู่ประมาณบริเวณนี้นะครับ เสร็จแล้วอันนี้อาทิตย์ถัดไป TRUE เขาก็จะค่อยๆลงมา ท่านก็รอเข้าที่ 4.8 4.9 ได้นะครับ ในอีก2อาทิตย์ข้างหน้านะครับ แต่ว่าประเด็นคือเขายก low นะครับ ยก low ยก low ขึ้น แล้วก็ยก new high ไปเรื่อยๆ จังหวะหุ้น sideway up แบบนี้ถือว่าเป็นหุ้นที่ดีควรจะเก็บไว้ในพอร์ตหรือจะเก็บไว้ใน Public นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องออกตัวก่อนนะครับว่าเราเป็นเพียงนักเป็นผู้วิเคราะห์ ตามเทคนิคของกราฟนะครับ เราไม่ได้มาเชิญชวนให้ใครเล่น หรือว่าใครลงทุนอะไรยังไงตาม แต่ท่านนั้นใช้จิตใจในการดูแล้วก็ไป ใช้การ apply แล้วก็ใช้การดำเนินการทำธุรกิจของท่านด้วยตัวของท่านเองนะครับ เพราะว่าการมาลงทุนนี่คือการทำกำไร เพราะฉะนั้นท่านก็หาวิธีทำกำไรด้วยตัวของท่านเอง โดยการอ้างอิงจาก channel ของเรานะครับ เราก็นำสิ่งดีๆมาให้ท่านได้รับทราบกัน เพราะฉะนั้นท่านก็พิจารณาสิ่งดีๆ ที่เรานำมาเรียนให้ท่านเข้าใจ และท่านก็นำไปปฏิบัติเอาเองนะครับ เราไม่ได้มาเชิญชวนให้ท่านซื้อ TRUE หรือว่าท่านซื้อหุ้นต่างๆ ที่เราเข้ามา เพราะว่าเราดูจาก volume ของนักลงทุนต่างประเทศ TRUE เข้ามาเป็นอันดับที่ 2 เราก็กะเก็งตามนั้นนะครับ เรียนให้ท่านทราบออกตัวอย่างสวยหรูขนาดนี้แล้วนะครับ ก็ต้องเข้าใจกันนะครับ เราไม่ได้มาแนะนำนะครับ เรามา ดูตามสิ่งที่นักลงทุนต่างประเทศมี volume เข้านะครับ ทีนี้เราก็มาดูตัวถัดมา TU นะครับ TU นักลงทุนต่างประเทศก็ให้ความสำคัญเป็นอันดับที่ 3 นะครับ เข้ามาก็เป็นจังหวะอย่างนี้ก็คือจังหวะอะไรครับ ถ้าเรามองก็คือเขาก็จะค่อยๆ sideway ลงมานะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเรามีทฤษฎีบอกว่าทฤษฎีของเราเองนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เมื่อราคาเทียบกับเวลาทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบของ linear regression เมื่อมันขึ้นสูงสุดก็ต้องลงต่ำสุด เมื่อมันต่ำสุดก็ต้องขึ้นสูงสุด เป็นเช่นนี้นะครับ จากนะครับรูปนี้ก็คือเมื่อมันลงต่ำสุดมันก็ขึ้นสูงสุด เมื่อมันขึ้นสูงสุดมันก็ลงต่ำสุด ต่ำสุดเสร็จมันก็ต้องขึ้นสูงสุด เป็นไปดังเช่นนี้ถูกต้องไหมครับ แล้วจังหวะถัดไปก็คือเขาจะต้องค่อยๆ sideway down ลงมา เพราะนั้น เราก็รอเข้าที่บริเวณ 16 บาท พอเข้าที่ 16 บาทก็กัดฟันทนถือทำกำไรขึ้นไปที่อย่าลืมนะครับว่าเขาเป็นจังหวะ sideway up นะครับ จังหวะ sideway up ก็คือเหมาะสมที่จะเก็บเข้าไว้ในพอร์ต แล้วก็ยก low นะครับ ยก low ยก low แล้วก็ทำ new high ทำ new high ทำ new high ค่อยๆทำ new high นะครับ low แรกทำ new high low low แรกแล้วก็ low 2ยก low ขึ้นไป แล้วก็ทำ new high low 3ให้ low 2แล้วก็ยก low แล้วก็ยก high นี่คือเทคนิคที่ดีที่สุดในการที่เราจะมาเก็งกำไรจากนักลงทุนต่างประเทศทำให้เราเข้าใจนะครับ นักลงทุนต่างประเทศให้ความสนใจ TU 8 ล้านนะครับ ถัดมานะครับ AQUA นะครับ AQUA นะครับ อย่าลืมนะครับจังหวะ sideway up เราต้องเล่นหุ้นที่จังหวะ sideway up โดยส่วนใหญ่จะดีที่สุดนะครับในการเก็งกำไรเพราะอะไรครับ ยก low ยก low ยก low แล้วอะไรครับ new high ใกล้ new high แล้วก็ทำ new high มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราเล่นหุ้นเราต้องเล่นหุ้นที่เป็นจังหวะ sideway up เท่านั้น เก็บไว้ใน favorite นะครับ อันนี้เราก็มาแนะนำให้ท่านเห็นจังหวะของการขึ้นตามจังหวะของราคาของ curve ของเวลานะครับไม่ได้แนะนำให้ท่านซื้อหรือขายนะครับ ให้ท่านนำไปพิจารณาดูนะครับว่า ถ้าเป็นแบบนี้ท่านควรจะทำยังไง จังหวะสูงตรงนี้นะครับก็คือจังหวะสูงสุดแม้ว่ามี volume เข้ามาเยอะนะครับ แต่ประเด็นของเขาจะเลยกรอบ linear regression นั้น มันต้องเข้าค่อยๆ เข้ากลับมาอยู่ในกรอบ แล้วก็ค่อยๆ sideway ลงมา new low แต่ว่ายก low นะครับต่อไปเขาก็อาจจะยกสูงขึ้นไป ในจังหวะถัดไปนั้นก็คือว่าสุดท้ายเขาก็ต้องยก low นะยก low ก็คืออะไรครับ ถ้าจากตรงนี้ก็หมายความว่าเขาจะ sideway down ลงมา แล้วก็ยก low ขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปทำ new high ใหม่ นี่คือจังหวะที่เราจะทำกำไรก็คือว่าเราอาจจะมารอรับที่บริเวณนี้นะครับ คือค่า 0.62 เพื่ออะไรครับ เพื่อเขาจะดีดกลับขึ้นไป เพราะอะไรครับ เพราะถ้าเราเอาเส้น EMA เข้ามานะครับ เราจะเห็นเส้น ต้าน 200 วันนะครับ เส้น moving average นะครับ 5 วันเราก็ปรับเป็น 200 นะครับ เป็น 200 แล้วเราจะเห็นนะครับว่ามันคืออะไรมันคือแนวโน้มอะไร เห็นเส้น 200 วันไหมครับ อยู่ตรงนี้นะครับ มันก็คือ อยู่บริเวณด้านล่าง ก็หมายความว่าเขาจะ ค่อยๆขึ้นไปแบบนี้ก็คือว่ามันจะเป็นแนวต้านนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขามาชนเส้น200วันเขาจะพุ่งขึ้นไปต่อ นี่คือแนวต้านของเส้น200วัน แรงต้านของเส้น200วัน เส้น200วันอยู่นี่นะครับ ขึ้นมาเสร็จเขาก็ sideway down ลงมาชนเส้น200วันเขาก็จะพุ่งขึ้นไปใหม่สำหรับ AQUA นะครับ เราก็ดู time frame week ช่วยนะครับว่าจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ คือเส้น200วันอยู่บริเวณ Bollinger Band ตรงกลาง เมื่อขึ้นไปเสร็จเขาก็อาจจะมีขึ้นไปได้สักพักหนึ่งแล้วก็ sideway down ลงมาชนตรงนี้แล้วก็ค่อยขึ้นไปต่อ ก่อนที่จะไปที่ราคา 0.85 นะครับสำหรับตัว AQUA นะครับว่าถ้าเข้าตอนนี้เราก็รอรับกำไรอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเขาจังหวะเขาจะมีทำให้เรา panic นิดหน่อยนะครับทำให้ท่านนักลงทุนหลายท่าน panic นะครับก็คือเมื่อขึ้นไปแล้วก็ต้องมีการลงมา ก็เป็นการ panic นะครับจังหวะของเขานี่นะครับขึ้นไปก็มันอยู่ที่แรงซื้อแรงขายในแต่ละช่วงนะครับอันนี้เป็น time frame week นะครับกลับไปดูที่ time frame day เห็นไหมครับว่าเขาก็มีการขึ้นมีการลงนะครับไปตามจังหวะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตามจังหวะที่ Channel นี้หรือแอดมินได้เรียนให้ท่านทราบถึงทิศทางแนวโน้มการขึ้นการลงของราคา ท่านก็นำไป พิจารณาดูนะครับแล้วก็ตัดสินใจในการลงทุนด้วยตัวของท่านเองนะครับใช้สติเยอะๆนะครับก็อย่ามาเชื่อ Channel นี้เยอะนะครับท่านก็ต้องเชื่อจิตใจของท่านเองว่าประสบการณ์ของท่านนั้นบ่งบอกว่าอย่างไร ใช้ในการลงทุนและทำกำไร ถัดมานะครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นTAKUNI นะครับ TAKUNI นักทุนต่างประเทศก็ให้ความสนใจ 5 ล้านกว่า5ล้าน6 volume นะครับจังหวะของเขาก็คืออะไรครับเขาก็จะพุ่งขึ้นไปชนด้านบน ก็จะไปที่ 4.5 เพราะอะไรครับ เพราะว่า Bollinger Band บีบตัวเข้ามากันแล้วราคายืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ก็เป็นจังหวะ sideway up นะครับ แล้วราคายืนเหนือเส้น2รายวันบริเวณนี้ ก็ส่งผลให้ราคานั้นค่อยๆ sideway ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งคือการที่เขาจะลงมาชนตัวเส้นแรงต้านนะครับ ก็คือตัวเส้นแรงต้านหรือเส้นดีดราคาก็จะมีอยู่มีเส้น2รายวันนะครับแล้วก็จะมีตัว Bollinger Band ตรงกลาง แล้วก็จะมี linear regression ตรงกลาง พวกนี้คือตัวที่จะเป็นตัวดีดกลับของราคา ถ้ามันมีราคาอยู่ด้านบนนะครับ ราคาอยู่ด้านบน Bollinger Band กึ่งกลางเขาก็จะดีดราคาขึ้นไป แล้วถ้าอยู่บนของ linear regression เขาก็จะดีดราคาขึ้นไป แล้วถ้าลงมาต่ำกว่า พวก 2 ตัวนั้นก็คือตัว Bollinger Band แล้วก็ linear regression ถ้าเขาลงมาต่ำเขาก็มาชนเส้น2รายวันแล้วก็จะดีดกลับขึ้นไป นี่คือ เทคนิคในการที่จะ ดูว่าตัวไหนเป็นเส้นที่เป็นแรงต้านหรือมีแรงเหวี่ยงนะครับให้ราคาพุ่งขึ้นนะครับ ฉะนั้นก็นี่ก็คือแนวโน้มนะครับของการที่ดูทิศทางท่านก็นำไปประยุกต์ใช้งานนะครับในการวางแผนทำกำไรระยะสั้นระยะกลางระยะไกล อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูนะครับว่าอันนี้คือมันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้หรือเปล่านะครับท่านก็พิจารณาดูนะครับถัดมาอีกตัวนะครับนักลงทุนต่างประเทศให้ความสนใจ 5 ล้านนะครับ volume เข้ามาในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับคือ AOT นะครับจังหวะของ AOT นี่ทำอะไรอยู่ทำจังหวะอะไรอยู่ บ่งบอกว่าราคาเขาจะลงมาอีกนิดนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาขึ้นมาสูงสุดแล้วราคาก็จะ sideway down ลงมาถึงจุด linear regression ด้านล่างนี้แหละก็อยู่ที่ราคา 71 บาทว่า AOT จะลงมาที่ 71 บาทได้ไหมได้นะครับเพราะอะไรครับมีโอกาสเป็นไปได้ เพราะว่าเขามีแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบน ก็หมายความว่าในวันถัดมาก็จะมีราคาเสมอตัวหรือราคาร่วงต่ำกว่าเดิม เพราะฉะนั้น เขาก็มีโอกาสลงมาตรงนี้ได้ที่ linear regression ด้านล่างอยู่ที่ 70 71 บาท เราก็รอรับที่ 71 บาท แล้วรอทำให้มันทำกำไรขึ้นไปให้กับเราที่ราคา 77 บาท ตัวนี้เป็นจังหวะที่ดีนะครับ เพราะอะไรครับ นักทุนต่างประเทศเผยจุดก็คือว่าเมื่อเขาเข้าซื้อที่ 7 72 บาท เขาก็ย่อมหวังกำไรที่อยู่ที่ 77 บาท เพราะราคามันจะค่อยๆขึ้นไปที่ตรงนั้นนะครับสำหรับ AOT ก็มีstory หรือมี ทิศทางการบริหารงานที่จะค่อยๆทำกำไรเข้ามาหลังจาก Windows Dressing เปิดขึ้นมานะครับ ก็ค่อยๆทำกำไรเข้าไปอย่างต่อเนื่องถึงไตรมาสที่ 3 ไตรมาสที่ 4 การสัมปทาน เก็บพื้นที่ที่ค้าขายสินค้าของ King Power AOT ถ้า AOT ก็ต้องมี King Power เป็น Backup นะครับ อันนี้เราก็ทราบกันอยู่นะครับในสถานการณ์แบบนี้นะครับ ก็ เราก็เก็งกำไรราคาล่วงหน้าได้ว่าเป้าของ AOT ก็คือ 77 บาท อันนี้ท่านนักลงทุนต้องพิจารณาเอาเองนะครับ ว่าจะเป็นไปอย่างที่เราว่าไว้หรือเปล่านะครับท่านต้องให้ความสำคัญกับจุดที่เรากล่าวเข้ามานะครับ เราก็ไปดูที่ time frame week นะครับว่าจะเป็นเช่นนั้นไปได้หรือเปล่า time frame week ก็บอกว่าไอ้ตอนนี้ก็กำลังจะพุ่งขึ้นไปอยู่แล้วเห็นไหมครับว่าจังหวะของเขานั้น sideway up นะครับก็แน่นอนถ้าพุ่งขึ้นไปก็น่าจะได้ใกล้ๆ90ไอ้79 บาท ถ้ามาดู time frame week มันก็บอกว่ามันแทนที่มันจะไปแค่ 77 บาท จุดสูงสุดของเขานั้นอยู่ที่ 79 บาทสำหรับ time frame week ให้ทุกคนพิจารณาดูนะครับว่ามีโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่า อย่างเช่นเราบอก TRUE ไว้ตั้งแต่2เดือนหรือว่าเดือนก่อนนะครับ บอกว่า TRUE เนี่ยเขาจะขึ้นมาที่ 5 บาท TRUE ก็จะมีราคาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเราก็เรียนให้ท่านทราบตั้งแต่ตอนนู้นเลยนะครับ ท่านก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆก่อนหน้านะครับ ที่เรามี TRUE ไว้ในคลิปนะครับ ท่านก็ไปดูวิธีการที่เรา เก็งกำไรไว้ว่า TRUE แต่ก่อนที่มันจะขึ้นไปนั้นมันจะต้องมีการย่อตัว พอขึ้นไปเสร็จสูงสุดมันก็ย่อตัวลงมาพอย่อตัวลงมาเสร็จมันก็ต้องขึ้นกลับไปอีกรอบหนึ่งก็ขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้นะครับสำหรับ TRUE อันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ท่าน และเห็นว่าสิ่งที่เรานั้นได้มองจากกราฟเทคนิคนั้น เป็นแนวนั้นและมีโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่านะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ ยังไงอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ถือเป็นการบริจาคเงินเพื่อส่งเสริมช anel นี้นะครับ ให้ยังคงอยู่แล้วก็ ทำคลิปดีๆ ออกมาให้ท่านเห็นในลักษณะต่างๆ ที่เราวิเคราะห์ให้ท่านเข้าใจนะครับ เพื่อไปนำไปประยุกต์ใช้ส่วนตัวของท่านเองนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมนึกถึง Channel Stock Bangkok ไว้เยอะๆนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.